ผมให้หน่อย The Richter Soccer สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูไฮไลท์นิดหน่อย ระหว่างทีม Maraleina FC พบกับทีมธนบุรี ยูไนเต็ดครับ เป็นการอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาล Maraleina FC ก็อยู่ในชุดสีเขียว ชุดสวยนะครับ ปีนี้ชุดสวยยังหาซื้อไม่ได้สโมสร ยังผลิตไม่ทัน ธนบุรียูไนเต็ดอยู่ในชุดสีแดงกางเกงสีดำครับ ตอนนี้ได้ลูกฟรีคิกธนบุรีได้ลูกฟรีคิก จากมุมด้านขวา จะเปิดเข้าไปครับ Maraleina FC ตั้งโซนมีเกียร์ หมายเลข37มาแล้วเปิดเข้าไปโค้งๆมงเคลียร์มาได้ หนุนหมายเลข6แต่ออกมา ชิป ทัชบอล Maraleina FC ได้ทุ่มครับ พาชมครับ รีโวครับรอบคัดเลือกรอบแรกครับ Maraleina FC จะพบกับลพบุรีซิตี้ครับ วันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน 2566 เวลาคิกออฟ 15.00 น.นะครับณสนามมหาวิทยาลัยวลัยอลงกรณ์นะครับ อย่าลืมติดตามชมกันครับถ่ายทอดสด ทาง Super Sub Thailand นะครับ ทาง The Richter ก็จะแชร์มาด้วยเราก็จะไปถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันด้วยนี่หมายเลข8 ทูออกมา อยู่ที่เอียหมายเลข37ของ Maraleina FC ครับ ธนบุรีได้ทุ่ม ธนบุรี ทุ่มเข้าไป แล้วก็ออกไป ทุ่มแล้วก็ออกทุ่มแบบโค้งๆ ไปที่หนุนไปที่ กิลอนหมายเลข4ของ Maraleina FC ไปที่ประตู ลองบอลมาทางฝั่งขวา ให้ริกเตอร์ โดนกระแทกนิดนึง ธนบุรีได้บอล ริกเตอร์ อยู่ที่พิโก้อยู่ถึงประตูของ Maraleina FC ก็อย่าลืมติดตาม เพจของสโมสร Maraleina FC นะครับอย่าลืมกดติดตาม The Richter Soccer ทั้งทาง YouTube Facebook TikTok Twitter Instagram ด้วยนะครับขอบคุณมากครับริกเตอร์วิ่งวิ่งวิ่งแข่งวิ่งแข่งจำทันไหมไม่ทันออกไปแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศการอุ่นเครื่องของที่3ล้นไปนิดหน่อยครับประตูรีบไปนิดหน่อยครับ ลูกนี้ ขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อนขอโทษขอโทษ มาเลน่าได้ทุ่มครับมาที่อีริก ผมพยายามจะจำชื่อให้ได้ทุกคนนะครับไปที่อีริก ไปที่เฟรม ไปที่ ธนบุรีแต่ออกมายิง ออกไปไม่ไกลครับ จบเกม ก็เกมนี้ก็เป็นการอุ่นเครื่องครับนี่ก็โค้ช เลเน่เดซาเย่กับโค้ชธนบุรีซิตี้ครับ ธนบุรียูไนเต็ดขออภัยครับ ก็เกมนี้ก็ มาเลน่าน่าจะชนะไป3-0 หรือ 4-0 ผมจำไม่ได้ครับนี่ก็แข่งจบก็มิตรภาพ เหนือชัยชนะครับแข่งจบก็จบครับจบเกมในเกมหนักจริงครับเกมนี้หนักมีบางช่วงที่หนักกันพอสมควรเพราะว่าเป็นการแข่งเอาจริงเอาจังไม่มาเลน่าไม่เอาจริงเอาจังครับเอาจริงเอาจังเสมอการอุ่นเครื่องทุกครั้งของทีมนี้ผมติดตามมา 4-5-6 แมตช์ เอาจริงเสมอครับก็อย่าลืมให้กำลังใจทีม Maraleina FC ด้วยครับก็มา ทำความเคารพมาขอบคุณโค้ช ธนบุรียูไนเต็ดครับ นี่ก็ เป็นการอุ่นเครื่องแมตช์สุดท้ายก่อนจะเริ่มลีกใน T3 T3 เริ่มลีกประมาณวันที่ 16-17 นะครับเดี๋ยวผมเช็คแมตช์อีกทีนึง คอยติดตามทางเพจของ Maraleina FC แล้วก็ทาง The Richter Soccer ด้วยครับจะอัปเดต การแข่งขันนี่ก็พบฟงครับมาถ่ายรูปให้ขอบคุณครับ นี่ก็โรเบิร์ตโปคูเลอร์ครับมาจับมือกับนักเตะหลังเกมการแข่งขันครับ โรเบิร์ตมาคุยนิดหน่อยลูกนี้อาจจะบอก ทำไมไม่ใช้เท้าซ้ายยิงเลยกระแทกเลยหรืออะไรผมเดานะ <laughs> ผมเดาจากท่าทางทำไมไม่ยิงหรือบิดตัวหรืออะไรสักอย่างนี่ ก็โรเบิร์ตก็มา คุยกับนักเตะครับ นี่เลเน่เดซเย่มีดิด้าโค้ชผู้รักษาประตูครับ นี่ก็มีเอียมีพี่คีรอน มีพี่โก้ นะครับ มีหนุน ธนกร ก็มีเลเน่มาคุยกับ อีริก มีเฟรม ก็มีประชุมกันหลังเกมเป็นประจำครับเพราะว่า จะบอกสถานการณ์เหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเผื่อลืมครับเพราะว่าหลังเกมสดๆมาคุยกันก็จะได้ความรู้เยอะกว่าเยอะเพราะว่าจะได้ทันเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างจะได้แก้ปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขก็จะได้แก้ไขทันทีจะได้เข้าใจทันทีเพราะว่าเหตุการณ์มันสดๆต้องคุยกันตอนนั้น หลังเกมก็จะมีการคุยกันอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีการบอกว่า พรุ่งนี้ซ้อมไหมหรือว่า สัปดาห์นี้ มี โปรแกรมซ้อมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็นี่รวมตัวกัน แล้วก็เป็นประจำครับ รุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นน้องก็ทำความเคารพรุ่นพี่เป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมไปแล้ว เห็นมา 2-3 แมตช์ละ ก็คือเวลาแข่งเสร็จก็จะ รุ่นพี่อาวุโสสุดก็จะยืน คนสุดท้ายให้รุ่นน้องทำความเคารพขอบคุณ ประมาณนี้ชมบรรยากาศกันไปครับขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ให้รุ่นพี่เดินมาหวัดดีแล้ว